เป็นไงคำผานลูกกอง
นี่แหละกันคนหน้าตาบ่ดีผู้ใดก็บ่จับจับบ่ไงเอาเข่ามาฝาก
มังกรอีสาน
ผู้ใด
เฮ้ยเราก็ได้เบิ่ง
นี่ล่ะกินหยังกัน
นี่พอหยุด
กำลังเห็นนักกินไงกำลังเห็นนักกินสวัสดีครับสวัสดี
พี่น้องแม่
โอ้ยดีให้แล้วพออีหลาค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เอ๊ะดันจบแบบว่าเท
เออ
ไม่น้อยๆนึง
เออก็ว่ามันบ่ฮอดบ่เกินล้านหาดอกตีงวดว่างันเนาะเออ
เป็นไผ
ลูกก็ว่าสองล้านเนาะ
ช่องหนึ่ง
เอ้าเขาก็แต่งตัวนั่นน่ะจ้ะ
ว่าท่านพ่อสิบแปดสะโพกอยู่
เอา เป็นคอนเทนต์
ได้เป้าน้ำแล้วล้านเจ็ดเลยแล้วร่างมึงเสร็จแล้ว
พอได้ขนาดนี้
ก็ทำไป
หมื่นบ่กับบ่เรียกยังไงแล้วไป
เพิ่นก็ให้ของงานนะเดี๋ยวนี้
ไปอยู่ ฮะ
คนก็ให้เขามา
พอยัง
เนี่ยเออ
อยาก
ว่า
คนก็ให้เขามา
ฮะ
เอา
ก็ได้ก็ได้
ก็ว่าจะเอาเขามาฝากอุ๋งอิงเลย
ลายานพ่อใหญ่บ่
หลายค่ะ
มือจะม่วงนะมือน่ะ
พี่เอกสวัสดีค่ะ
ฮะ
มาว่าได้
มือจบแบบว่าเทศ แบบฉบับขององค์หญิงเพชรบันแพงลูกเต้าเฮาเอ้า
เออ มัน
มาเชียร์เชียร์กัน
สวัสดีแม่ก้อย
เอา
เป็นไข่แท้วันไหนท่านได้ร่างพื้นมาแม่ก้อยแค่เลยนี่พี่น้องโดดๆตั้งแต่ว่าพ่อเทียหนึงเอ๊ะเอาผู้ใดครับ แม่น้องเตรียมมันบอกโอ้ยคุณแม่สวัสดีครับสวัสดีครับ
แม่เตรียม
เห็นแต่แต่ละ
แม่เตรียมแม่เตรียมหมูจ้าเพิ่นอยู่สันบ่
ปกติแม่เราไห้ไว้เนี่ย
แม่ไม่แม่ไม่พูดกับคนแปลกหน้า
แต่วันนี้เราไม่ไห้ดอก
ฮะ
กลัวแล้วยาน
ว่าเอฟซีลาป่ะนะ
เออ
แม่ชี่ลาคนแม่
พอคำถามเอฟซีลาป่ะนะ
พ่อใหญ่ว่าจังสี่ออกก็จะเป็นไปรีอยู่ไกลเนาะอิงพ่อใหญ่ว่าจังสี่ที่แรกกันพ่อใหญ่นั่นว่าสิเอาแม่ไปฝาก
อืม
มาที่นี่มาไล่เบิ่งแล้วเอาสิบเจ็ดก็อยู่ร้อยเอ็ดสิบเก้าก็อยู่บ้านเขาร้อยเอ็ด
อืม
แม่เตรียมจ้าเพิ่นบ่
ยี่สิบยกเสาเอกเสาโทเป็นว่าคุณแม่
แม่เตรียม
นั่นเพิ่นเห็นว่าเพิ่นไล่กันยัง
มาที่นี่เขาเขาเอาว่าโลกจะได้บอแบบไปอีกตัวหนึ่งบอ
พอและจ้ะ
พ่อเราบอก
หลายตัว อู้สิเลี้ยงบ่ไหว
ใส่ได้คุยแขะ
เอาเอาเลยเด้อบัดเนี้ย
ลายอยากได้กล้วย
โอ้แบบสองพันกับว่าโอ้ยแค่
ไม่เจ๊
โอ้
เอามาฝากอุ้งอิงแน่เด้อลูกหลานอยากได้กล้วยแค่
ได้ยินบ่อย่าที่แฟนถามมันลูกอยากได้กล้วยแค่
เอามาบอก
ฮะ
อีกสองมือเห็น
กล้วยแค่เหลือเดี๋ยวมาขันออกมาซื้อสองสาร
โตประมาณจำนี่ได้จ้ะ
เออ
ลูกอยากได้น้ำพ่อลูกก็อยากได้น้ำ
กล้วยน้อยกล้วยเตี้ยนั่นบ่
จ้ะ
กล้วยเตี้ยนั่นบ่ลูกอืม
เจ้าเป็นยังไงวะเนี่ยคำถามนี่เจ้า
แต่แม่ตัวละสองพันกับพอแห้งแล้ววันนี้
ไว้แค่เจ้าหาได้บ่เจ้า
ตัวละจักแสนแล้ววัน
หลายแสนอยู่แบบลูกไม่แค่
ต้องพอเฮ็ดเครื่องปีกับว่าท่านใดจังซั่นล่ะลูกสาวยิงอันมื้อนี้พา FC แฟนคลับ มาหาลูกหาเต้า
พ่อหนูจักพ่อหนูจักพ่อนำบ่จ้ะ
ไผ
นั่นจ้ะ
สองแสน
ผู้ใดลูก
จ้ะ
บ่ได้มาคนละซุ่มเลย
เอา
เอาไก่เป็นว่าน้ำพ่อใหญ่เขาขึ้นจะว่าแบกสอบเข่าซอยพ่อเอาพ่อใหญ่แบกมาแตะบุจนแก้พ่อแตกเหมือนดินั่นล่ะโอ๊ยอยากน้ำพ่อละพ่อมันมาไปละบ่
แล้วพ่ออยู่ใส่จ้ะ
ยินบอยินบอคุณถามมันพ่ออยู่ไส
พ่ออยู่ใสน้อง
โอ้ยพ่ออยู่นี่ละอยู่ผู้เลี้ย
ฮะ
อืมพ่อเป็นคนผู้มอง
มันมีผู้เรียนนะบ่
เอา
อยุใสกับเป็นคน
นี่ นี่ตัวน่ะ
หมาเด็กหน่อยยังยานเนี่ย
เหลืออยู่นั่นเลย
พ่อก็ไปเรื่อยๆเรียนหนาพ่อ
มาจากไหนจ้ะ
ฮะ
มาจากไหนจ้ะ
มาแต่ทางนั้น
นึกว่ามาจากไหนขี่อย่างมาจ้ะ
ขี่รถเหรอเนาะยางได้อยุติเจ็ดสิบล้อหมดโลกที่ว่าติดแตกเหมือนบอกเอาพ่อโจมาไปบอดมาไป
มีฮอตดีซอยหลานเนี่ย
อันนี้อยู่ในรถนั่น
พอดีรถนะคะ
นั่นเลย
ลูก ลูกพ่อปะจ๊ะ
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยว
อืมไหนแหละ
โอ้เดี๋ยวพอดีเลยนี่พอดีเลยนี่คุณแม่เดี๋ยวเดี๋ยวอ่านี่นี่พอไงจัดใส่ตะกร้าพอท่านอีหล่ะจะไปมันก็สิย่านไปคักแท้คนหลายบันนี้มันบ่ขาบ่ตีดอกลูก
มา มาแปลกๆนะก็บ่อยากเข้าใกล้
พ่อบ่น่าย่านเป็นบอสโจพอชุดออก พอชุดทั้งตัวคนดี
อีหยังนั่นจ้ะ
หึ
อีหยังนั่นจ้ะ
มะพร้าว
ของพาวยิ่งขึ้นหน่อยหน่อยให้จ้ะ
มะพร้าวแท้
คุยแค่ว่ามีมะพร้าวแค่ไปก่อน
มากอีหยังน่ะ ฮะ
เออเออ
โอ้เอาฝากเนี่ย
เอามาฝากลูกลูกสาวเอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
มีผู้เรือนะจ๊ะ
ผมผมไม่สุดๆนะยิ้มให้ยิ้มให้ FC นะลูกยิ้มให้ FC มาเนี่ยนี่อยากได้ไปบัดนี้สมใจไปพ่อเด้อค่อยไปกัน
มันคือมันเป็นสีเขียวจ้ะ
เอา
เอา
มันจะมาเสียดู
ยังมาทันได้สุก
มันจะทิ้งไอ้มันถูกแล้ว
บ่ยากลูก
มันต้องเอาไปบ่มบ่
มันสุกเลยเด้อลูก
นี่ไร
กินได้เลย
มันเป็นสีมันค่ะ
มันเป็นอาหารควีนแหม fruit queen fruit queen
กินกับอีหยัง
เพราะว่าเจ้ามีสวนทุเรียนน้ำพะนะ
ฮะ
กินกับหยัง
กินกับน้ำผึ้งค่ะ
ทุเรียนเอฟซีมาเจ้ามีสวนทุเรียนน้ำ
มันเปรี้ยวเหรอมันมีรสเปรี้ยวเหรอ
เอาขอยกระบอกก็เหมือนเลย
กินกับนมนมก็ได้ นมข้นก็ได้
มันคือบ่มีกลินอีหยังออกมาเลยอ่ะ
เอาดอกนั้นมาสูบเตี๋ย
นี่นี่มันเลี่ยมเหรอเด้อลูกนี่
ใบล้นมันละแหงไรนั่นน่ะ
น้องหญิงมันเป็นมันเป็นผลไม้เพื่อสุขภาพ
ซื้อมาแม่นบ่จ้ะ
ฮะ
ค่ะ
ซื้อมาแม่นบ่จ้ะ
เอออยู่สวนนี่ล่ะปลอดสาร <laughs> บ่ฉีดยาจักเม็ดเลยพี่น้อง
ฉีดไหล
บัวหดเอานี่เลย
อันนี้มันเลี่ยมเลย
ว่าว่าปลอดสารพิษอันนี้ท่านล่ะพะเยกะเอาว่าหันเดี๋ยวแม่ว่ามันบ่แม่นอุ๋งหญิงเดี๋ยวว่าหันนี่
เป็นหยังครับ
ยังเรียนไปเจ๊ได้ไหมดิ
ฮะ ตัวจริงสวยกว่าตัวจริงอีกเลย
ที่ไหนว่าที่ไหนยิกตัวจริงเสือก็ตัวจริง
ฮะ
อีหลีเห็นในรูปว่าสวยแล้วสวยอีก
มันแข็งอยู่ใจเนี่ย
ตัวจริงสวยก็ตัวแท้
มันยังแข็งอยู่เลยพ่อ
สวยก็ตัวแท้อีก
หากเนาะ
พ่อกินบ่
ผมเบิ่งเล่าประจำเล่ามาแก่คน
เอาปลาเดี๋ยวนี้มาปลา
กินแล้วมันบ่เป็นหยังแมันบ่
พ่อใหญ่มาแก้บนซื่อๆดอก
กินกับน้ำผึ้ง
พ่อใหญ่บนไว้
ได้บนไว้ติได้บนไว้เท่าไหร่ก็
บนไว้ล้านหา
เอา
บืนก็ไปฆ่าขอบื้อนี่ละล้านเจ็ดเอา
วันนี้มืออื่นสิท่ากับลูกสาวเท่าไหร่ก็เดี๋ยว
เดี๋ยวจะพาหลายทายไปให้พ่อโจเบิ่งก่อนว่าหูจัก
มันมันมันขาดทุนเนี่ยประโยชน์
เออ
มันขาดทุน
น้องหญิงว่าสิทายทายลูกพ่อใหญ่ไปให้บอสโจเบิ่งก่อนหาหาพ่อใหญ่แอบอ้างสินะว่าบอสโจรู้จักบ่
แมนแมนแมนต้องต้องหัวเนี่ย
เออ
จักไหมจังสินะ
เจ้ามาเจ้ามาจะใส่ไปจังไหนมาจังไหน
อ่าบอกจะมาสิจำได้ แต่แต่เมียกูก็จำบ่ได้อยู่
กลับเข้าบ้านแต่ละมือเอื้อนบ่เอื้อนซื้อบ่ซ้ำเก่าว่าติ
ว่าแต่แต่คิดว่าไม่ต้องกัน
เออ
อันนาสู้นิ้ว
พ่อโจมีคนมีมีคนมาหาพ่อโจพ่อโจบอกมาเด้อจ้ะเราบ่ฮู้ว่าผู้ใดพอจะมาเบิ่งไกลๆเด้อจ้ะเพราะว่าจะสิฮู้ถ้าให้ละลาว่าในปล่อยเขาไปหลังเวทีดอกจ้ะ
ว่าฮะตัวใจเข้ามาปอยโอ๊ยว่าเป็นแต่ดังแข็งอะปล่อยมาดิแม่ไอ้ล่ะไปกินข้าวซาบุญดอกแค่เอาสุกเลย
เอาเพิ่นไว้นี่ก่อนเด้อพ่อ
ก็แค่เอา
อืม
ไม่พาเขาไปเลย
พอเด้อกินข้าวเลยเด้อ
เดี๋ยวน้ำพอโจนะเราอยู่รถคัน
พอไงมาออดิชั่นสิมาเป็นปลาลูกคอก
โอ้อย่าว่ารุ่นนี้บอกเลยจะเปลี่ยนปากเด้อจะเปลี่ยนดอกค่ะ
อย่าเป็นพระจา
หอบเอาข้าวสาร
อ่านั่นลูกไห้แหละ
แต่หลานก็ให้แล้ว
แม่มึงไหนเลย
อันนั้นแม่นเพิ่นไปเอาผมออกแล้วว่าเพิ่นสิซื้ออยู่ใด
นะเป็นคุณคุณว่าคุณคุณหนาว
เราบ่ฮู้อันพ่อพ่อ
ให้เลยเหรอ ครับ
เอาผมออกไงจ้ะ
เฮ้ยผมออกก็ได้เลย
เอาดึงออกไงจ้ะ
ถ้าเอาผมออกกับผู้ใดสีห่วงผม
ผมแพ้ได้เลยดิ เราผมบอกว่าได้สิห่วงผม
มุกแต่ละมุกเดี๋ยวมันเดี๋ยวนับไปต่อเลยแก่แกเลยมันตันไหล
แม
แตกเลย
ก็พยายามนะว่าเส้นตีเซลตุ้ม
เอฟซีมันถามว่ามือเจ้าที่ท่าบ่เนี่ย
ว้าว
ฮะ
มันขอมาหลายคนเลยเนี่ยเจ้าจำเป็นแล้วล่ะสี่พันคนสามพันคนเนี่ยจำเป็น
อ่า
มาแรงเวลาคืนเลย
แล้วล่ะ
บ่ท่ากับไผ่
ฮะ
ท่ากับไผ่
แต่คนว่าเอาแล้วขนาดแล้ว
กูขาดทุนมาตลอดเลยเด้นี่
มันขาดทุนคือกัน
แต่สมมติว่ากูสนากูสิไปเอาเอียงกับผู้ใด
เดี๋ยวเราโทรหาพี่โจก่อน
คือออกว่าคือภาพออกว่าคือว่าเล่นไม่ต้องกินกับเจ้าแหม
ฮัลโหล
เอาละ
ฮัลโหล
รู้สึกว่าไปจ่าตลอดงานเลย
ครับผม
เอาคำถามนะพี่น้องเนาะ
บ่ได้ยินบ่ได้ยิน
คือเป็นตั้งเป้าหมายมาว่าจะนัดกันมาแต่งชุดที่บ้านเนาะเพิ่นนับ
พ่อโจ พ่อโจหูจักเพิ่นบ่จ้าเนี่ยนี่จ้าเพิ่นมาบุกหลังเวทีแล้วหนูว่านี่ให้เขาหลังเวทีหรอกจ้า
บอสสวัสดีครับบอสมาออดิชั่นบอสแล้วสิมาขออยู่น้ำปลาลูกคอกแหม่
แถมผ่าน
ใครแม่นั่นไฟมากก็น่ะนี่ข่อยบอกเลยเด้อไดมอนด์ไม่ได้เกิดเลยเด้ที่เลย
เอ้ย
วัดสิวัดโดนเนี่ยที่คิดใช่ได้ไหมต่อยอดเลย
จ้า
เงียนเยอะ
หลายๆพวกอยากได้ตัวไข่ขึ้น
นี่นั่งอยู่หน้ารถไฟวะ
พ่อพ่ออยู่ใส่
บางคนก็มาไปแบกเหล็กแบก
พ่อ พ่อ เพิ่นมาหอดแล้วไปหาเพิ่นก่อน จ้า พ่อ พ่อเสียเพิ่นเขาไปหลังเวทีป่ะจ้าว่าได้ให้เขาไปมันบ่จ้าว่าให้เพิ่นเขาไปหลังเวทีเนาะจ้าเนาะ
เข้าไปบ่โดนดอกบอสใส่สิบ้าไปแต่งตัวขึ้นกันไฟเปื่อยไฟบ่ไหวแล้วกัน
ลาอยู่หมองรถหกสิบหลอน
ไปฮ้อน
รถหกสิบล้อ
ไฟ รถเท่าไหร่ก่อนวนหกศูนย์สี่มาใช่ไหม
เอาแล้วเอาแล้ว
ฟังเอาเด้อ
จ้า
หกสิบล้อนะ
โอ้เพิ่นมาแก้บนโอเคครับ แต่งตัวแบบนี้แหละโอ้เราต้มโอ้เราต้มโอ้เพิ่นมาแก้บนเพิ่นเพิ่นทาไว้โอ้
แกพ้นอีหยังจ้ะ
ถ้าอุ้งอิงไว้
ถ้าตอนใดเพิ่นบ่ได้บอกน้ำลายเลยเด้
อ่าเพลงบอเพลงบอ เพลงก็แบบผมอยู่
รับบ่ฮู้จักเพิ่นด้วยซ้ำ
คนติดตามมันสองแสนไปได้น่ะ
ผู้ใด
เป็นไงจะขึ้นดาตัวกันสั้น
เศร้าเลยมาหอดร้านหน่อยจื้อบ่ได้พอดี
ผู้ใดอ่ะ
ก็บ่แปลกดอกลูกไปไงกันแน่นะไปไปไปเอาคุณครูไปใส่นี่ฮะ
เอา
เพิ่นไปหาได้กิน
อีหยังคือฮู้จักครูล่ะนำ
เอาหูจ้าคู่หลานนะมาหูเจ้า
อย่าดีเพราะแม่นว่าเอียงเอียงซ้ำนี่เขากับหูจักแล้วลูก
อืม
นี่ซ้ำนี่
ยิ่งหน่อย